เลื่อนซะแล้วศึกล้างตาภาคที่สามระหว่างไทสัน ฟิวรี่แชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ WBC และ The Ring จากสหราชอาณาจักรกับคู่ปรับเก่าเจ้าหมัดดินระเบิดดิออนเท ไวลเดอร์อดีตแชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ WBC ชาวอเมริกันที่กำหนดเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ในลาสเวกัสโดยสาเหตุการเลื่อนในครั้งนี้มีรายงานข่าวว่าเกิดจากทีมงานหลายรายรวมทั้งเจ้าตัวของฟิวรี่เองติดโควิด สิบเก้า ซึ่งไทสัน ฟิวรี่นั้นก็ได้ผ่านการฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้วเข็มหนึ่งแต่ยังไม่ทันจะได้ฉีดเข็มที่สองก็เกิดการพลาดติดเชื้อเข้าเสียก่อนอย่างไรก็ตามรายงานข่าวระบุว่าอาการของฟิวรี่นั้นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นทั้งนี้คงจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาที่แข็งแรงรวมไปถึงได้รับวัคซีนเข็มแรกมาแล้วนอกจากนั้นยังมีข่าวเพิ่มมาล่าสุดว่าทีมฟิวรี่ในลาสเวกัสนั้นติดโควิดเป็นจำนวนทั้งสิ้นสิบรายด้วยกันแต่รายงานล่าสุดมีการออกมาว่าขณะนี้ทางโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นคนใหญ่คนโตแห่งแมทรูม boxing ได้วางแผนที่จะเอาดิลเลียนไวท์แชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นนี้ให้เดินทางไปป้องกันตำแหน่งกับไวลเดอร์แทนอย่างไรก็ดีไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเฮิร์นจะสามารถเปลี่ยนตัวคู่ชกของไวลเดอร์ได้แบบที่เป็นข่าวหรือไม่หรือถ้าไม่ได้ก็คาดกันว่าฟิวรี่นั้นน่าที่จะกลับมาป้องกันตำแหน่งกับไวลเดอร์ได้อีกครั้งได้ในราวๆเดือนตุลาคมนี้นั่นเอง